เรามาต่อกันที่ทีมหมายเลขสี่นะคะ ทีมหมายเลขสี่นะคะ นี่ใบแรก โอ้ มีดปักที่หัวใจนะคะ โรคซึมเศร้า คนที่เลือกไพ่ทีมหมายเลขสี่เนี่ย อืม เป็นรักต่างวัยอ่ะ เนี่ย มีเมียเด็ก มีเมียเด็ก มี มีเมียเด็ก มีผัวเด็ก ต้องยอมมันซะทุกเรื่อง เราจะบอกว่า คือคนที่เลือกทีมหมายเลขสี่เนี่ย พระแม่มองว่า อืม เหมือนคุณน่ะพยายามทำตัว เหมือนตัวคุณเนี่ย พยายามทำตัวเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ให้กับคนรักอะมากไป แล้วเหมือนคุณยอมเขาอะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอะ คนคนนี้ มันเป็นลักษณะที่ทำให้คุณเนี่ย ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอะ ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วคุณก็มีบาดแผลในใจเยอะมาก พระแม่ท่านอยากให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้คุณน่ะ ลืมอดีตซะ ปิดตาข้างหนึ่งอ่ะ ใครเขาอยากจะด่าอะไรอ่ะ คุณไม่ต้องไปฟัง ใครเขาจะพูดอะไร ไม่ต้องไปฟัง ไม่ต้องไปดู อย่าไปแอบส่องดู เฟซบุ๊ก ของแฟนเก่า ให้ปิดตาข้างหนึ่ง เนี่ย ปิดตาข้างหนึ่ง อย่าไปส่องดู อินสตาแกรม เฟซบุ๊ก ของมัน ในอดีตเนี่ยเหมือนคุณยอมคนรักมากจนเกินไป ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่เหมือนแบบ เออ ทำตัวเป็นธนาคารให้อีกฝ่ายหนึ่งอะ มีฝ่ายหนึ่งอะทำตัวเป็นธนาคาร สายเปย์ให้แม่งหมดทุกอย่าง ยอมมันมากไป เหมือนสายเปย์อะ ยอมแม่งหมดทุกอย่างอะ มาดูกันต่อนะคะ และแล้วมันก็บล็อกเฟซบุญ นี่โดนล็อกล้อนะ การโดนล็อกล้อหมายถึงโดนบล็อกเฟซ โดนบล็อกไลน์ เหมือนคุณน่ะ เฮ้ย ให้แม่งทุกอย่างเลยอะ ทำไมอะ ฉันไม่ดี ฉันไม่ดีตรงไหน ฉันให้ ฉันให้มันทุกอย่าง ฉันไม่ดีตรงไหน มันไม่ใช่ว่าคุณไม่ดี แต่คุณให้มากไป คุณน่ะมีเนื้อคู่นะ ไม่ใช่ไม่มี ไหว้ไปไหว้พ่อปู่ศรีสุทโธพญานาคราช แล้วสิ่งดีๆจะตามมา เมียงู <chuckles> คุณก็จะสมหวังในความรักนะ ฝันว่าเจองูตัวใหญ่มารัดตัว แปลว่า ฝันเห็นงูตัวใหญ่มารัดตัว แปลว่าจะเจอเนื้อคู่ค่ะ จะเจอเนื้อคู่ กระดูกคู่ เนื้อคู่ กระดูกคู่ หนังคู่ คุณเข้าไปเกี่ยวพันกับเพศตรงข้ามที่ เอ่อ สองใจ วันทองสองผัว ผู้ชายสองใจอะไรประมาณเนี้ย เหมือนแบบ คือกองเนี้ยเป็นกองที่ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนดีๆ คุณทำตัวเป็นธนาคารให้เพศตรงข้าม มากจนเกินไป คุณให้เขาทุกอย่าง คุณยอมเขาทุกอย่าง มีเมียเด็กต้องตามใจ มีผัวเด็กต้อง เอ่อ สายเปย์อะไรประมาณนี้ เรามาดูกันต่อค่ะ โห ชัดเลยอะ Children Children กองนี้เป็นกองที่คุณจะได้แฟนที่อายุน้อยกว่าหลายปีนะ กินเด็กแล้ว เอ่อ กินเด็กแล้วสุขภาพจิตดีแบบ เอ่อ แบบดาราบางคนชอบกินเด็กอะ เป็นความลุ่มหลงอะ attract attraction เป็นความลุ่มหลงในความเยาว์วัย การรักกับเยาวชนทำให้คุณมีความสุข Truth แต่คนรักก็ชอบโกหกคุณอยู่บ่อยๆ คือคุณเป็นคนชอบกินเด็กโดยธรรมชาติ คุณเป็นคนชอบผู้ชายอายุน้อยกว่า คุณเป็นคนที่ชอบผู้หญิงอายุน้อยกว่าเหมือนเรื่องโลลิต้า พ่อเลี้ยงได้กับลูกเลี้ยง พ่อเลี้ยงไม่ได้รักแม่เลี้ยง เออ เขาเรียกอะไรอ่ะ พ่อเลี้ยงไม่ได้รักเมียตัวเอง แต่ที่แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ ก็เพราะว่าหลงรักลูกเลี้ยง เป็นแบบนั้นอ่ะ คือคุณอ่ะ หลงไหลในความงาม ความเยาว์วัย เหมือนดอกไม้แรกแย้มอ่ะ คุณเป็นบุคคลที่หลงไหลในความงดงามของดอกไม้แรกแย้ม ดอกไม้แรกแย้ม สิ่งนี้มันทำให้คุณน่ะ ตกเป็นทาสของตัณหาราคะด้วยความลุ่มหลงมัวเมา นะ เออ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำนะ คำแนะนำก็คือว่าคุณน่ะจะรู้สึกรุ่มร้อนในความรัก บางครั้งเนี่ยคนที่รอคอยจะไม่มา ช่วงนี้ให้อดทนแล้วก็สะสมเงิน ให้ประหยัดการใช้เงิน ช่วงนี้ให้รอคอยให้สะสมเงิน อย่าเพิ่งย้ายงาน อย่าเพิ่งย้ายที่อยู่ อย่าเพิ่งย้ายงาน ให้อดทนรอคอยสะสมเงิน คุณจะรู้สึกผิดหวังในความรัก บางครั้งก็หมายถึงการรักมากอยู่ฝ่ายเดียว ให้จนเกินไป คุณไม่ อ่า คุณให้ฝ่ายนั้นมากจนเกินไป คนที่รอคอยจะไม่มา ในด้านความรักเนี่ยจะมีความยุ่งยากใจ ให้อดทนรอดูพัฒนาการนะคะ ทีนี้เรามาดูเพศตรงข้ามนะ ใช้ไพ่อีโรติกดูนะคะ นี่ด้วย อันตราย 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 นี่ก็อาบน้ำอยู่ แล้วก็มีไอ้โรคจิตแอบดูอยู่ ระวังโดนมอมเหล้านะ โอ้ นี่หนักเลย เทาอ่ะ โอ้ โดนทำร้ายร่างกายถูกแส้ตี ท่านที่เลือกไพ่ทีมหมายเลขสี่เนี่ย คุณต้องระวังคนเร็วๆอ่ะ คุณกำลังจะเจอตัวกาลกินี คุณกำลังจะเจอกับ คุณกำลังจะเจอกับตัวซวย ตัวกาลกินี เนื้อคู่ที่เป็นเสมือนโจร ได้คู่ ได้ผัวเสมือนโจร ได้เมียเสมือนโจร คุณต้องระวัง หากคุณทำงานกลางคืน สมมุตินะ คุณต้องระวังเนี่ย เอ่อ เนี่ย คุณ ถ้าคุณทำงาน คุณต้องระวังโดนมอมเหล้า ระวังโดนไอ้โรคจิตมันขืนใจ ระวังถูกข่มขืน กองนี้นี่มันเหมือนแบบ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเป็นห่วงคุณน่ะ เออ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะ ให้รู้ตัวไว้นะว่าคุณน่ะ เอ่อ ต้องระวังตัวให้มาก หากคุณเป็นสตรี คุณต้องระวังตัวว่าคุณน่ะ ตกเป็นเป้าของไอ้โรคจิต หากคุณเป็นผู้ชาย ให้รู้ไว้ว่าคุณตกเป็นเป้าของอีโรคจิต เนี่ย มีคนจ้อง มีคนคิดร้าย มีศัตรู มีคนจ้องเล่นงาน เขาต้องการจะทำให้คุณพังทลายและเดือดร้อนน่ะ ต้องการทำให้คุณเดือดร้อน คุณระวังนะ โดนเพศตรงข้ามทำร้ายร่างกายได้ ถูกซ้อม ถูกตี ถูกจับ ถูกลักพาตัว ถูกข่มขืน ถูกตบ ถูกซ้อม คุณระวังนะ จะโดนผัวตบเอา ระวังถูกผัวเก่าทำร้ายร่างกายได้ เนี่ย ระวังมันจะจับคุณกดน้ำอ่ะ ระวังนะ มันจะจับคุณกดน้ำอ่ะ แล้วบอกว่าคุณอ่ะ ไปโดดน้ำตาย ระวังนะ มันจะจับคุณน่ะ โยนลงแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วมันมาบอกว่าคุณน่ะ เมาเหล้าตกน้ำตายอ่ะ มันอาจจะวางยานอนหลับใส่คุณ แล้วเอาคุณน่ะไปโยนลงเจ้าพระยา ให้ดูเป็นขำๆ อย่าดูแบบซีเรียสกับชีวิตมาก เพราะว่านี่มันเป็นการเตือนหาก เอ่อ คอนเทนต์ของคุณน่ะ คุณต้องการดูดวงเพื่อสนุก ก็ให้คิดว่าดูแบบขำๆ อะไรที่มันดูแล้วเครียดก็ไม่ต้องเชื่อ ให้ฟังแต่สิ่งที่ดีงาม อะไรที่มันเป็นพลังงานด้านลบ ก็อย่าไปฟัง ให้ฟังแต่เป็น โพสิทีฟ แต่หากคุณน่ะต้องการความจริง ก็ให้ฟังไว้ว่าคนเราอ่ะ มันไม่มีใครคิดหรอกว่าใครจะมาทำร้ายเรา แม้แต่คนที่ไปฆ่าเขาตายอ่ะ เขาก็ไม่ได้คิดนะ ว่าจะต้องฆ่าตายทั้งบ้าน แต่เป็นแค่ว่าโจรบางคนน่ะ เข้าไปในบ้าน คือต้องการขโมยเงิน แต่บังเอิญน่ะ มันเสือกอยู่กันทั้งครอบครัวเลย พ่อแม่ลูก พ่อ พ่อแม่ลูกเนี่ย ก็เลยต้องฆ่าห้าศพอะไรแบบเนี้ย คือคนเราอ่ะ มันไม่มีใครคิดหรอกว่าจะต้องไปฆ่าใครหรืออะไรยังไง แต่บางทีอ่ะ เรื่องแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ คนที่เลือกไพ่กองเนี้ย คือเอ๋ไม่ได้มองว่าใครจะมาข่มขืนคุณนะ แต่ไพ่มันเหมือนเตือนอะ เตือนอะไรอะ โจรไง เนี่ยโจรเห็นไหม โจร ระวังคนที่เลือกไพ่กองเนี้ยต้องระวังนะ โจร มิจฉาชีพออนไลน์ มิจฉาชีพออนไลน์ ปลอมเป็นคนหล่อ เออไปขโมยรูปผู้ชายหล่อๆมาสมัคร เฟซบุ๊ก แล้วก็มาจีบเพื่อหลอกเงิน ระหว่างโจรขึ้นบ้านอะไรแบบเนี้ย อืม อืม เออ ทีนี้เรามาดูทีมสุดท้ายกันนะคะ เรามาดูทีมสุดท้ายกันนะคะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่อีโรติก ไพ่อีโรติกทารอตค่ะ เป็นไพ่อีโรติก เป็น เอ่อ <laughs> เป็นแม่ชี กำลังช่วย กำลังช่วยตัวเอง อันนี้ก็ให้ดูไม่ได้ โอ้ เฮ้ย มีมนุษย์หมาป่าด้วยเว้ย เฮ้ย มีมนุษย์หมาป่าด้วยอะ กองนี้แปลกว่ะ มีมนุษย์หมาป่าด้วยอะ มีผู้หญิงหน้าตาเซ็กซี่นะ แล้วก็ที่แก้มก็มีกระเต็มหน้าเลย ว้าว มี เอ่อ นิโกโดนจับจู <laughs> เป็นนิโกที่มีแฟนเป็นสาวฝรั่งผิวขาว มีผู้หญิงยืนโชว์ โชว์ก้น โอ้ มีอาหรับลาตีด้วยอ่ะ เป็นผู้หญิงอาหรับอ่ะ เฮ้ย กองนี้แปลกว่ะ จะรักกับคนต่างชาติ ต่างเชื้อสายอ่ะ มนุษย์กับมนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่า ผู้หญิงอาหรับ อะไรประมาณเนี้ย เหมือนกองเนี้ยจะเป็นกองที่ว่าจะได้ จะได้ผัวต่างชาติ ได้เมียต่างชาตินะเนี่ย เออ จะได้ผัวต่างชาติ ได้เมียต่างชาติเว้ย เพราะว่าแบบ เนี่ย มันแบบผู้หญิงผิวขาว ผู้ชายผิวดำอ่ะ เหมือนกับว่าไนจีเรียมีแฟนเป็นอเมริกันอะไรแบบเนี้ย เออ คือ กองเนี้ยจะเป็นกองที่สมหวังกับคนต่างชาติ แต่กับคนชาติเดียวกันน่าจะน้ำตาหนองหน้านะ เดี๋ยวดูคำแนะนำ กองเนี้ยไม่มีปัญหาเรื่องความรัก คุณจะสมหวังกับคนรักที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษา หรือคนไทยที่เคยทำงานอยู่เมืองนอก คุณอาจจะได้แฟนเป็นนักเรียนนอก คุณอาจจะได้แฟนน่ะ เอ่อ เป็นคนที่ว่าเคยอยู่เมืองนอกมาหลายๆปีอ่ะ คุณอาจจะเจอผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้เคยทำงานอยู่อเมริกามาสิบปี หรือเคยเป็นนักเรียนนอก เออ อะไรแบบนี้ ได้แฟนเป็นนักเรียนนอก ได้แฟนเป็นนักเรียนนอก ได้แฟนเป็นคนต่างชาติ ได้แฟนเป็นคนไทยที่เคยทำงานอยู่เมืองนอกมาก่อน มีความรักที่สุขสมหวังนะ เออ มีเกณฑ์ได้แฟนเป็นคนต่างชาติอ่ะ เนี่ย เป็น เป็นพวกแขกก็ได้ คุณเหมือนแม่ชีนะ บางครั้งคุณก็เป็นคนหัวโบราณอ่ะ บางครั้งคุณเป็นคนหัวโบราณนะ บางครั้งคุณก็เป็นคนที่ เอ่อ มีความต้องการทางเพศสูงอ่ะ แต่ว่าไม่แสดงออกอะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะได้แฟนเป็นคนแปลกๆอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะมีความรักที่มีความสุขนะ มีความสุขในเรื่องความรัก สิ่งที่จะบอกนะ กองนี้เนี่ยนะ ผู้หญิงจะมีอำนาจมากกว่าผู้ชาย ผู้ชายจะเชื่อฟังเมีย จะได้แฟนที่กลัวเมีย แฟนเนี่ยกลัวเมีย จะหาเงินได้มากพอ เล่นพนันได้ หลังจากนี้สภาพอากาศจะรุนแรง คุณอาจจะต้องแบบเตรียมร่มไว้ด้วย คนที่เลือกไพ่กองนี้สิ่งที่เป็นปัญหาของคุณก็คือคุณจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ความเจ็บไข้ได้ป่วย มีคนอิจฉาริษยา มีคนอิจฉา มีคนอิจฉาริษยา จะมีคนกีดกั้นขัดขวางคุณในทุกทาง จะเจออิจฉาริษยา การงานของคุณก็จะก้าวหน้าดีนะ แต่ว่าณเวลานี้ตอนนี้เหมือนกับว่ารายได้ของคุณน่ะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูไพ่โรแมนติกนะคะ เราจะมาดูไพ่ด้วยไพ่โรแมนติกทารอตนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ นำพวงมาลัย เป็นพวงมาลัย คือคนกรีกเวลาเขาจะไหว้เทพอ่ะ เขาจะไหว้เป็นพวงมาลัยวงกลมอ่ะ เหมือนพวงหรีดอ่ะ เออ เนี่ย เขาจะทำเป็นพวงมาลัยวงกลมอ่ะ ไปไหว้เทพอพอลโล กองเนี้ยหากอยากสมหวังในความรักจะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรมากๆ ควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพ ไปไหว้พระแม่ ไปไหว้ เอ่อ เจ้าแม่กวนอิม ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพ หากคุณยังโสดอยู่นะ จะมีคนมาสารภาพรัก จะมีคนมาแบบมาตกหลุมรักคุณน่ะ แต่ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เกี่ยวกับพวกไอเนี่ย โสเพณีว่ะ <laughs> ใบเนี้ยจะเป็นรูปโสเพณีนะ เป็น เป็นโสเพณี เป็นโสเพณีกับ เอ่อ ผู้ชายที่มาซื้อบริการอะ เป็นไพ่ที่ คุณอาจจะ คุณอาจจะเป็น เป็นคนที่ทำงานกลางคืน คุณอาจจะเป็นหมอนวด คุณอาจจะทำงานกลางคืน แล้วคุณน่ะไปได้ผู้ชายต่างชาติอะมาเป็นสามีอะไรแบบเนี้ย หรือคุณ คุณอาจจะเดือดร้อนเรื่องเงิน แล้วคุณก็ไปทำงานกลางคืน แล้วคุณก็ไปได้แฟนที่ เอ่อ เจอกันในบาร์อะไรประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะ มันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนะ อาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนน่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ว่าคุณดวงตกนะ ก็เป็นไปได้ที่ว่าเขาอาจจะทิ้งคุณไป หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่ว่ามันหมดบุญกันแล้ว เขาก็อาจจะเลิกกับคุณไปง่ายๆอะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันน่ะ เขาอาจจะทำร้ายคุณในอดีตชาติ ชาติเนี้ยเขาก็เลยต้องมาให้คุณ ในอดีตชาติเนี่ยเขาอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนน่ะ ชาติเนี้ยเขาก็เลยต้องมาเป็น เอ่อ ผู้อุปถัมภ์มาเป็นสายเปย์อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูอนาคตของคุณนะอันนี้เป็นคนที่หมกมุ่นเรื่องเซ็กนะ ผู้ชายคนนี้คิดแต่เรื่อง คิดแต่เรื่องทางเพศ <laughs> คิดแต่เรื่องลามก ผู้ชายคนนี้ชอบทำบุญ เหมือนคุณเป็นคนที่สองบุคลิกหรือเปล่า อันนี้ก็คือทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันไป คุณก็จะได้ค่าจ้างนะ ได้รับปันผลอะไรแบบเนี้ย ยังไม่เจอเนื้อคู่ ยังไม่เจอเนื้อคู่ ให้แบ่งเงินทำบุญบ้าง ให้ระวังอุบัติเหตุ กองนี้นะ คุณน่ะมีดวงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะ อย่าขับรถซิ่งมาก ให้แบ่งเงินน่ะสักสามสิบบาทเนี่ยทำบุญ คุณยังไม่เจอเนื้อคู่ในชาตินี้นะ แต่คุณอาจจะเจอคนอุปถัมภ์ จะได้เจ้านายดี จะมีคนอุปถัมภ์ คุณอาจจะเลิกกับเขาไป ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยเข้าวัดทำบุญ ให้ไปสวดมนต์นั่งสมาธิบ้าง คุณอาจจะเป็นคนที่หมกมุ่นเรื่องทางเพศมากจนเกินไป คือว่าคุณน่ะหมกมุ่นในเรื่องทางเพศมากจนเกินไป มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย เอ่อ จิตใจร้อนรุ่มไม่สงบ เพราะว่าคุณเป็นคนที่หมกมุ่น คือคุณน่ะเป็นคนที่หมกมุ่นในเรื่องเซ็กส์ หมกมุ่นในเรื่องตัณหาราคะเซ็กส์มากจนเกินไป แล้วสิ่งนี้มันเหมือนไฟเผาตัว บางทีเพศตรงข้ามเนี่ยเขาอาจจะอยากเป็นเพื่อนกับคุณไง แต่คุณก็แบบ เอ่อ อยากจะได้เขาอะ คือเขาอาจจะอยากเป็นเพื่อนกับคุณ แต่คุณน่ะแบบอยากจะได้เขาอะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยกลัว ก็เลยต้องไปอะไรแบบเนี้ย คือไพ่มันสะท้อนว่าบางครั้งเนี่ยคุณใช้ คุณใช้ตัณหาราคะนำทางเดินในชีวิตนะ มากจนเกินไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเอ๋จะทำ time stamp ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ